สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับอยากทราบอะไรครับหนึ่งคำถามครับผม
กุญแจชีวิตค่ะ
ขอวันเดือนปีเวลาหน่อยครับ
มิถุนา2523ปีวอกค่ะ ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นกุญแจชีวิตตกพุธศุกร์อาทิตย์กุญแจชีวิตคือไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านคือดวงเนี้ยผมไม่ได้มองว่ามันแย่ ผมมองว่าพื้นฐานดวงเลี้ยงดูตัวเองได้สบายถ้าเสียดวงอ่ะมันเหมือนมันลากเรื่องชาวบ้านมารวมกับเรื่องเราอ่ะพี่งงไหม
เข้าใจค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ไม่ได้ชิบหายเพราะดวงตัวเองครับ <laughs> พี่ชิบหายเพราะดวงของล็อกตัวพี่ เพราะฉะนั้นกุญแจชีวิตพี่คือไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านครับจบแล้วครับพี่ไม่มีอะไรครับ
ใช่ใช่ เวลาอยู่คนเดียวจะดวงดีมาก
ครับ
แต่ถ้าเหมือนอยู่กับครอบครัวจะยุ่งวุ่นวาย
แค่นั้นเอง อยู่กับใครก็ชิบหายครับตั้งแต่ผัวลูกญาติพ่อแม่ชิบหายหมดพี่
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ยากครับดวงนี้คือเราอิ่มแล้วเราสบายแน่นอน100%ดวงพี่ไม่อ่ำไม่จนหรอกหาได้เรื่อยๆแต่ถ้าพี่ยุ่งกับใครก็ตามพี่แชร์ดวงเหมือนพี่เป็นเหมือนผมเพิ่งอธิบายไปว่าเป็นลูกโป่งที่เหมือนถ่วงก้อนหินไว้อะพี่มันลอยขึ้นไม่ได้
ตอนนี้มีแต่ลูกแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> พ่อแม่ไม่มีแล้ว
อ่ะมีลูกก็โดนลูก <laughs> คือดวงเนี้ยมันตัวเองอ่ะยังไงมันพอเลี้ยงดูตัวเองไม่ต้องกลัวพี่สบายสบาย
โอเค
นะผลักลูกไปไกลๆไปทำงานต่างประเทศไปทำงานต่างจังหวัดไกล
อ๋อ แต่นี่ก็มาอยู่จากจังหวัดที่เกิดอะไกลมากนะคะหมออยู่ที่
ๆไม่ลูก
อ๋อ
ไอเราอะมาไกลดีแล้วนะเรามาไกลดีแล้วแต่ต้องผลักลูกไปไกลเรา
ให้ลูก ไกล
<laughs> ลูกอยู่ใกล้เราไม่ดีถ้าลูกอยู่ใกล้เราท่วงดวงเงินเราด้วย
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าอยู่คนเดียวมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะรับลูกมาอยู่ด้วยอะค่ะ
โอ้โหพี่ก็เจ๊งพี่
ปีนี้เลย
<laughs> ก็เจ๊งเลย พี่อันนี้ผมไม่ได้ว่านะเรารักลูกได้นะแต่ถ้าพี่ไม่รีบผลักออกนะพี่ซวย
พี่ก็เพิ่งจะเงินรั่วเพราะพี่เพิ่งผ่าตัดหัวเข่ามา
ก็พี่ก็อยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วพี่ไปพาลูกมาอยู่ทำไม
พี่ต้องเอาลูกมาเพราะตอนนี้พี่ผ่าเข่าไม่มีใครดูพี่ไงพี่ก็เลย
อ๋อ ไม่เป็นไร <laughs> พี่แต่พี่ไปกัดจริงๆนะผมว่าพี่พาเขาพี่ก็อยู่คนเดียวได้ <laughs> ฟังผมไปวันเนี้ยเฮ้ยกูฟังหมอมาแล้วหมอมันบอกว่าถ้ากูยังอยู่ใกล้ลูกต่อไปเงินกูรั่วหมดเนื้อหมดตัวมีเท่าไหร่ชิบหายหมดแน่พี่ก็ไปดูพอถึงเวลาจริงเฮ้ยแม่งรั่วจริงว่ะหรือไม่จริงใช่ถ้ารั่วจริงปุ๊บทำไงพี่ ไอ้หนูกลับไปอยู่ที่เดิมไปลูกปะแม่พอดูแลจริงได้แล้ว
สงสัย
แค่นั้นเองพี่แค่นั้นเองหรือว่าน้องเขาป่วยถ้าน้องเขาป่วยก็เหมือนกันไอ้หนูไป หนูไปอยู่ของหนูไปสุขภาพจะได้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
อืมสงสัยต้องเอากลับ
นะพี่นะประมาณนี้ครับลองดูมีเวลามันส่งผลชัดๆประมาณ1 ปีตั้งแต่ช่วงนี้ไปถึงกลางปีนะจะมีเรื่องเสียเงินแบบไม่ควรเสียพี่ พูดตรงๆ
จริงๆคือมีความรู้สึกว่าอยู่ๆก็ต้องจ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรซึ่งมัน
ใช่ แล้วมันจะแสดงผลหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วถึงวันนั้นอ่ะพี่ก็จะบอกว่าไอ้หนูแม่พอดูแลตัวเองได้แล้วลูก <laughs> อย่างนี้เลย แค่นั้นเองเราพิสูจน์ตามความจริงครับดวงคือการพิสูจน์ทฤษฎีตามความจริงที่บอกเล่ากันว่างั้นเถอะ
ต้องกลับ ต้องส่งลูกกลับไปอยู่ที่เพชรบุรีเหมือนเดิม
ดีครับพี่
พี่ก็อยู่คนเดียวต่อไป
พี่อยู่คนเดียวได้สบายพี่เป็นคนเข้มแข็งพี่เป็นผู้ชายมาเกิด
จริงจริงจริงอยู่คนเดียว
พี่เป็นสายบวกสายลุยพี่ใจถึงพึ่งได้ ข้อเสียพี่มีแค่อย่างเดียวคือเวลาโมโหแล้วเสียแววตามเก็บไปอยู่ตามมันพ้องตามแบบกูจะจิกกูจะกินมึงเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแค่นั้น
หัวหน้าหัวหน้าพี่ยังพูดเลย
ครับ
เก็บสีหน้า
ครับ <laughs> แล้วบางทีมันอดไม่ได้นะพี่นะประมาณนั้นแค่นั้นข้อเดียวโอ้ข้ออื่นมันต้องกลัวข้ออื่นเราพร้อมเราใจถึงพึ่งได้อยู่แล้วนะครับพี่นะ
อ่าโอเค
ครับ โอเคครับพี่ยังไงก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับพี่ครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เลขนำโชคเหรอเลขนำโชคของอะไรอะของตอนนี้เหรอ เลขนำโชคของตอนนี้หรือว่าเลขนำโชคของผมหรือว่าเลขนำโชคของใครของถ้าเป็นตอนนี้นะครับตอนนี้นะเท่าที่ถามอะ56ครับ56ไม่หมายถึงเลขยามที่คุณด่าอะไม่รู้นะบางคนเขาเอาไปเล่นอะไรของเขาอะนะครับผม56เรื่องเลขเนี่ยเอาตามที่ผมให้ไว้เลยครับให้ไว้ในช่องอะนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเซนส์คุณละเพราะว่ามันก็เรื่องนี้มันเซนส์ใครเซนส์มันนะเราไปรวมกันไม่ได้นะครับผมถ้าคนให้มันรู้มันก็รวยไปแล้วแหละถูกไหม คือเมื่อกี้เลขยามบางทีเขาไปเล่นได้ของเขาอะเราก็ไม่รู้ไงนะครับก็ถามหรือว่าเขาจะไปเล่นหวยพรุ่งนี้ลอตเตอรี่อะไรเราก็ไม่รู้ แต่เลขยามเนี้ยที่ถามเนี่ยเขาเรียก จับยาม อัตการหวนไทยหนูแล้วแต่เรื่องนี้มัน56 56ครับผมยังแทบไม่ซื้อเลยผมยังแทบไม่เคยซื้อเลย ก็ไม่เป็นคนไม่ค่อยมีโชคเรื่องนี้ เกิดวันอังคารลัคนาพิจิก นะครับ คนอังคารลัคนาพิจิกคนอังคารลัคนาเมษนี่ มีโชคยากเหลือเกินเหนื่อยพฤหัสลัคนาพิจิกพฤหัสลัคนาเมษ นะครับเหนื่อยเหลือเกินนะครับต้องทำเองพึ่งใครไม่ได้นะครับพึ่งใครไม่ได้ก็ขอให้มีโชคทุกคนแล้วกันขอให้มีโชคนะครับท้อค่ะอังคารเมษไม่ต้องท้อครับผมอังคารพิจิกผมยังไม่เคยท้อเลย <laughs> เหนื่อยนะเวลาใครถามผมพูดเสมอคุณคิดว่าถ้าผมดวงดีผมจะมานั่งดูดวงเหรอ ทำคลิปเนี่ย ไอผมเจตนาตั้งใจไว้ไงว่าจะไม่ทำให้ช่องงมงายนะครับไม่ทำให้ช่องเป็นเรื่องงมงายก็ใช้ความขยันเอาลงใน 3,000 กว่าคลิปอะคลิปผมเยอะมากนะครับคลิปผมลงทุกวันนะครับหาข้อมูลหาคอนเทนต์มาลงตลอดนะครับเหนื่อยมากนะครับอังคารพิจิกอังคารเมษพฤหัสพิจิกพฤหัสเมษ วันพุธถ้าวันพุธจะไอพวกที่ซวยวันพุธจะเป็นพุธมิถุนพุธกรกฎเอ้ยไม่ใช่พุธมิถุน พุธ กันพุธมิถุนพุธกันเหนื่อยลัคนานะดูลัคนาเป็นหลักนะ พุธลัคนามิถุนพุธลัคนากันเหนื่อยวันพุธลัคนามังกรอันนี้ก็เหนื่อยถ้าเป็นวันพฤหัส พฤหัสบอกไปแล้วนะพิจิกเมษนะพฤหัสพิจิกเมษเหนื่อยพฤหัส มีนพฤหัสธนูเหนื่อยถ้าเป็นวันศุกร์ ศุกร์ตุล ศุกร์พฤษภเหนื่อย ศุกร์มังกรอันนี้ก็เหนื่อยครับถ้าเป็นวันเสาร์วันเสาร์ก็มังกรนะครับเสาร์มังกรเหนื่อยแล้วก็เสาร์กรกฎอันนี้ก็เหนื่อยนะครับเสาร์กรกฎถ้าเป็นอาทิตย์สิงห์อาทิตย์สิงห์เนี่ยเหนื่อยนะครับเหนื่อย ทำตลอดพวกนี้นะแล้วก็อาทิตย์มีน อาทิตย์ ธนูเนี่ยอาทิตย์ลัคนาเมียอาทิตย์ลัคนาธนูเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องถามหาความสบายครับคุณไม่ได้เจออยู่แล้วนะครับนะ อาทิตย์ตุลเหรออาทิตย์ตุลประสาทแดกครับ อาทิตย์ตุลอาทิตย์มิอาทิตย์พฤษภ ต้องระวังโรคแพนิคฟุ้งซ่านคิดมากประสาทแดกลัคนาพฤษภ อาทิตย์นากุมอันนี้พวกนี้ประสาทแดกนะครับประสาทแดก วันเสาร์ ราศีพิจิกลัคนาตุลการเงินจะเป็นยังไงรอหน่อยครับถ้าเป็นลัคนาตุลนะ แต่ คือคุณพื้นดวงการเงินไม่ดีอยู่แล้ววันเสาร์พิจิกลัคนาตุลเงินต้องรั่วครับเงินต้องรั่วอยู่แล้วเพราะว่ามีดาวอาทิตย์ดำหน้ารักมันเหมือนไฟเผาเงินนะครับก็รั่วตลอดอยู่แล้วเป็นปกติไม่ได้แปลกอะไร แต่คุณเป็นคนถ้าจะรั่วเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ตุลมันจะต้องรั่วเพราะความใจอ่อนขี้สงสารเพราะฉะนั้นถ้าเป็นวันเสาร์ตุลเนี่ยเขาต้องไปดูเรื่องคนรอบตัว เป็นภาระต้องช่วยเหลือหรือไม่ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงใดๆก็ตามเนี่ยรอบๆตัว นะครับนะเพราะฉะนั้นเสาร์พิจิกลัคนาตุลเนี่ยถ้าไม่ใจอ่อนสักอย่างเนี่ยไม่จนหรอกแต่ใจอ่อนก็ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> ไปแบกดวงเขานะ แบกดวงเขาแบกดวงใครพังหมดนะครับต่อให้เราดวงดีแค่ไหนถ้าเราไปแบกดวงคนอื่นยังไงเราก็เหนื่อยนะครับวันจันทร์ลัคนา มิถุนราศีกุมเดือนมีนาปีมะแม ปี2534เรื่องงานทำยังไงให้ได้เงินดีคะ เรื่องงานทำยังไงให้ได้เงินดีต้องมาดูพื้นต้องดูพื้นดวงว่าทำงานอะไรตรงดวงหรือเปล่าอะ สมมุติถ้าเกิดวันจันทร์ใช่ไหมถ้าวันจันทร์ ลัคนามิถุนงานก็ต้องลุยๆหน่อยนะต้องลุยๆหน่อย วันจันทร์ลัคนามิถุนราศีกุมเอาราศีกุมอีกต้องเดินทางตลอด ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแล้วดีอย่างเงี้ยนะเกี่ยวปะล่ะนะครับคุณส้มเนี่ยนะเกี่ยวไหมเกี่ยวกับต่างประเทศไหมเกี่ยวกับอะไรไหมต้องไปดูนะครับถ้า ไม่เกี่ยวกับลุงยากนะต้องเดินทางตลอดดวงพวกนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยากรู้อะไรเอ่ยหนึ่งคำถามวันนี้หนึ่งคำถามพอเนาะเดี๋ยวยาว
อ๋อ หนูอยากรู้ว่าเหมือนกำลังจะเปิดร้านน้ำอะค่ะ
โอเคขอวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
เกิดวันที่27ธันวาค่ะ2540ใช่ค่ะ
พยาบาลจดตรงปะวะ <laughs> จังหวัดอะไรครับผม
เกิดอุทัยธานีค่ะ
ดาวพุธอยู่บ้านแฟนหรืออยู่บ้านตัวเอง
อืมบ้านตัวเองค่ะ
ไม่แกะไม่ได้หรอก ถ้าอยู่บ้านตัวเองมันทำอะไรก็ไม่รุ่งต้องอยู่บ้านแฟนอยู่บ้านแฟนหรือไม่อยู่ติดบ้านใกล้บ้านใกล้แม่ดวงขึ้นไม่ได้นะตัดดวงไม่ได้ใช่เรื่องงานนะครับจุดตัดดวงคือเรื่องทิศทางที่อยู่อาศัย
อืม
เนี่ยคุณตอบทำกับที่บ้านเนี่ยรุ่งยากแต่ถ้าคุณบอกว่า ไปไปมาๆกันที่บ้าน เช่นเขาทำธุรกิจอะไรสักหนึ่งอย่างแล้วคุณก็เป็นคนเป็นคนส่งอ่ะอย่างเงี้ยได้ด้วยป่ะ
โอเคค่ะ
แต่
คือหนูอ่ะ คือย้ายมาอยู่ขอนแก่นเนี่ยค่ะ คือบ้านหลังก็คือเป็นบ้านที่ชื่อตัวเองก็อยู่ก็ไม่รุ่งใช่ไหม
ไม่ดีโอ้โหยิ่งชิบหายหนักกว่าเดิมอีก อันนั้นนี่คือยิ่งชิบหายเลยนะถ้าเป็นบ้านที่เป็นเจ้าของเองอ่ะยิ่งหนักเลยนะ
อืม
อยู่บ้านคนอื่นยังจะรุ่งสักกว่าครับ
โอเคค่ะ
เรื่องงานนะทำอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาแต่
แต่ห้ามอยู่บ้านตัวเองอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่หลักมันคือต้องห้ามอยู่บ้านตัวเองเป็นดวงเช่าอยู่คุณย้ายมาอยู่นานยัง
คือตอนนี้หนูยังไม่ได้กลับไปอยู่แต่คือตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพ
อ๋องั้นก็ยังโชคดีอยู่
แต่มีแผนว่าจะกลับไป
งั้นก็ยังโชคดีอยู่ test ได้ test ดวงเป็นเรื่อง test ได้ครับกลับไปถ้าชิบหายก็กลับมา <laughs> แค่นั้นเอง
โอเคค่ะ
ขอให้ผ่านด้วยดีนะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแนะนำว่าให้อยู่ในที่ที่เช่าอยู่หรือว่าอยู่ในบ้านแฟนอะไรก็แล้วแต่ว่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เขามีปัญหาเรื่องทิศทางที่อยู่อาศัยนะทิศนี่สำคัญนะครับ ทิศแปลว่าสถานที่สำคัญได้หลายนัยยะ ถ้าเป็นนัยยะของพระมหากษัตริย์ก็จะมีเรื่องของการแปลพระราชฐานนะครับ ถ้านัยยะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะไปพูดถึงเรื่องนัยยะว่าสถานที่ใดเหมาะสมกับการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ว่า ในแต่ละปีพระพุทธเจ้าจำพรรษาที่ไหนอย่างไรกาลเทศะเช่นพระพุทธเจ้าต้องเกิดที่ไหนต้องเกิดระหว่างทางขอบคุณครับจะเสด็จดับขันธปรินิพพานเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีข้อกำหนดมีกติกากำหนดเอาไว้นะครับผมว่า ต้องที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าตอนที่พระเจ้าจะปรินิพพานเนี่ยพระธรรมนูญก็บอกว่าให้หยุดเดินทางได้แล้วนะครับ ท่านพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าต้องไปบวชภิกษุองค์สุดท้ายก่อนนะครับนะประมาณนั้นสำคัญมากนะบางคนที่ดวงไปอยู่ต่างประเทศแล้วรวยเนี่ยจะมีเรื่องนี้ค่อนข้างเกี่ยวโยงเยอะมากเลยบางคนอยู่กับที่แล้วมันไม่รวยก็ให้ไปนะ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อโต้แย้งที่สำคัญข้อหนึ่งในหลักของเวลาที่มีคนเขาพูดเรื่องดวงเงี้ยแล้วเขาบอกว่า ดวงไม่จำเป็นแค่ขยันก็รวยบางคนบอก คนจีนเสือผืนหมอนใบแค่อาศัยความพยายาม ก็สามารถร่ำรวยนะครับเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้าน ก็ไม่ต้องมาอยู่เมืองไทยครับถ้าเอาความขยันอย่างเดียว <laughs> ก็กลับไปอยู่บ้าน <laughs> หรือคนอินเดียก็กลับไปอยู่บ้านครับไม่ต้องมาขยันที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่า พืชมันก็มีพื้นถิ่นพื้นดินของมันนะครับปลูกทุเรียนในนามันก็คงตายปลูกต้นข้าวบนภูเขาบนก้อนหินมันก็คงไม่รอดถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็มีธรรมชาติของมันว่าที่ไหนควรอยู่ที่ไหนไม่ควรอยู่นะครับนะสำคัญตรงนั้น